ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ OUROAD CLOSE FRiEND อี พี สาม ไม่เหงาอ่ะไม่เหงานะเพื่อนไม่เหงานะ
เพื่อน
ไม่เหงาเลย
คือ
เอา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
หรือว่า
โอ้โห โห
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับเนี่ย
คือวันนี้เราถ่ายซีรีส์กันอยู่ที่เขาใหญ่นะครับผมเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเอยเราไม่อยากกลับกรุงเทพแล้วเพราะตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
น่าจะสามทุ่มกว่าแล้ว
สามทุ่มกว่าแล้ว
เฮ้ยเขาสคริปต์ไปเขียนว่าตีหนึ่งแล้ว
สาม
เอาเหรอ ตีหนึ่งแล้วอ๋อนี่ก็
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
นี่ก็ตีหนึ่งแล้วนะ
นี่ก็ตีหนึ่ง
ใช่
ตีหนึ่ง
แล้ว
เนี่ยนาฬิกากบบอกว่าตีหนึ่งแล้ว
แล้วอ่ะ เดี๋ยว
ขับกลับกรุงเทพไม่ไหวปะ
ใช
เพราะฉะนั้นแล้วเราถ่ายซีรีส์กันอยู่ที่จูปิเตอร์เทวี
่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนอนกันที่จูปิเตอร์เทวี เราไปสำรวจห้องกันดีกว่าเพราะว่าวันนี้เขาเป็นสปอนเซอร์หลัก
แล้ว ใช่คือต้องบอกเลยว่าที่จูปิเตอร์เทวีเนี่ยสวยมากๆคือเป็นแบบการแต่งแบบสไตล์โรมันแล้วก็มีหลายตึกมีหลายแบบเลย
ใช่ เออ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจัดให้เรา
จัดให้เรา
ห้องใหญ่ที่
เอา
พูด
ออกซิเจนไหมครับ
โอ้โอ้ย
โอ้
โอ้ยโทษโทษอย่า
โอ้ โอ้
ห้องใหญ่ที่สุด
ที่สุด
อ่ะ เราไปดูโซนแรกกันก่อนเลยดีกว่า
ไปดูโซนแรก ไปไปไป
เฮ้ยนี่นี่นี่
ทางนี้ตลกเล่นมุกเล่นมุก
ตั้งใจ เอ้ย
โหแล้วเนี่ยเอาจริงๆนอนได้หมดเลยเนี่ย ซึ่งที่จริง
ตรงกลางไม่ได้ตรงกลางไม่ได้
ซึ่งซึ่งที่เนี่ยห้องใหญ่นะครับบอกเลยเลยว่ารับได้จุสูงสุดถึง
เออ
ถึง
เฮ้ย
เนี่ยเราแทรกแซงอะ
เออ
เรามีทั้งหมดจุถึงแปดสิบคนอะไรอะ
อะไร
แปดคน
แปดคน
เฮ้ยอะไรก็งง
โอ้โหเพราะฉะนั้นเราอยู่กันห้าคนก็สบายเลยดิ
สบาย
ใช่แต่นี่คนอาจจะงงว่า นอนไง มีห้องลับ
มีห้องลับด้วย
รับแขกอยู่ตรงนี้
ไปแล้ว
ไปกันโซนต่อไปไหม
อ่าไปต่อไป อ่าเตียงนุ่มมาก
เดี๋ยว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 เขาบอกว่าห้องน้ำตรงนี้เซ็กซี่มาก
เดี๋ยวเรารีวิวพร้อมกันได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูออนตวน
โอเค
ออนตวนอยู่ในนี้
ดูนะ
เดี๋ยวเราไปห้องรับแขก
ถ้าไม่เชื่อไม่เชื่อว่าเซ็กซี่ยังไง
เดี๋ยวเราไปห้องรับแขก
มาฟิวพี่องตัว
แล้วก็
ไปขี้เลยนะ
ไปอื้อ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 อื้อเออก็มานั่ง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 
ไปเออไปเออ อ่ะ
มานั่งมานั่ง
คือเอาจริงนะ ไม่เหงาอะไม่เหงานะเพื่อนไม่เหงานะ
เพื่อนเรา
ไม่เหงาเลยได้คุย
คือ คือ สมมุติอยากจะปาร์ตี้กันอะแต่เพื่อนอยากมีส่วนร่วมแต่ปวด ก็สามารถไปนั่ง นั่งอื้อได้แล้วก็คุยกับเพื่อนได้เอ้ยมึงเป็นไงว่าไงอ่ะ
เออเออ โอเคโอเค
แต่ว่าจริงๆมันปิดได้จริงมันปิดได้
เออ อ่าจริงๆมันปิดได้ไหนปิดให้ดูหน่อยไหนหายหายหายไปเออ
เออ จะปิดไปแค่นี้พอครึ่งเดียว
โอเค
เขาไม่เห็นมันก็ไม่เขินแล้ว
จริงอ๋อแต่เราเห็น
เขาปิดครึ่งเดียว
โอเคเราออกมาข้างนอกกัน
ไป แล้วก็นี่ก็เป็นโซนมีเดี๋ยวมีบาร์เคาน์เตอร์ด้วย
อ่า
เสี่ยวถ้าอย่างบาร์ยินดีต้อนรับครับ
ครับผมขอเป็นน้ำกีวีผสมม็อกเทลผสม
ไม่มีอยากกินอะไรอ่ะหรือจะดื่มน้ำดื่มคอมบูชา
เฮ้ย แต่ก่อนไปคอมพูชาผมไปไปดูห้องนอนดีกว่า
ดี ไปเหรอ
เออไปดูห้องนอน
เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันฮะ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยสวยจัง
ยัง
อ๋อยังไม่ได้เปิด
ไปประตูไหนก่อนดี
ไปประตูนี้ก่อนดีกว่า
หนึ่ง
มีใครอยู่ไหมครับ
หนึ่ง สองสามเฮ้ยอุ้ย อุ้ยอยู่ดีๆก็มาตรงนี้อ่ะโห
โอ้ my god อ่ะทดสอบความนุ่ม
ทดสอบความรู้ที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ทดสอบความรู้ที่สาม
โอ้ยนุ่มจริงนุ่มนุ่มมาก
เฮ้ยแต่มันนุ่มจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 มึงมึงไม่ให้กันเหรอ
จากุชิ
เบลไป
มึงไปก่อน
เอาไปไปไป
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ
ผมจะให้พวกคุณมาเป็นบริกรผมครับ
อ๋อ แล้วพวกเราก็มาแล้วในการเป็นบริไก่เฮ้ยบริกุ้งเฮ้ยบริกิ่งเฮ้ยบริ
บริกร
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้วเออสักทีเฮ้
เฮ้ยก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะก็เลยอาบน้ำเลยดีกว่า
ย เดี๋ยวทำไมมันไม่เหมือนที่คุยกันวะ
อันเนี้ยมึงไม่ล็อกเขาเรียกหา
อันนี้อะไรอ่ะไอ้บอยเหรอ
เออ ทุกคน ก็ห้องนี้เป็นห้องไฮไลท์นะครับอีกห้องหนึ่งของทางจูปิเตอร์เลย
อ่า
จริงๆต้องบอกว่าเขามีจากุชี่ทุกห้อง แต่มันจะมีทั้งแบบว่าเป็นอ่างแล้วก็เป็นยันใหญ่
อ่า
แต่ว่ามีแบบจากุชี่แบบกดแล้วก็มี bombastic side eye ตลอดเลย
บอมบาซิกไซไอ
บาดบอง
เอาล่ะ
เล่าเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์
กรุงเทพธนบุรีอย่าลืมเข้าผมนะผมผมมา
เล่าเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์เมื่อกลางวันเป็นไง
ที่ไหนก็ได้ นะครับเหตุการณ์
เล่าเหตุการณ์เมื่อกลางวันเป็นไง
เมื่อกลางวันก็คือแบบเราจะมี scene night ใช่ไหมนี่ก็ว่างนี่ก็ว่างนี่ก็ว่างก็เลยชวนกันขึ้นไปนอนอีกอีก
อ่า
เออ
ตึกนึงใช่ไหมเราก็นอนไปเราก็ลืมไงเพราะเราเราถมผมไว้ นึกออกปะเราถมแบบมันหนักมากแบบครึ่งหัว
โอ้โห
ประมาณนี้ใช่ไหมเราก็นอนไปเลยเอกเขนกเลยร้อน ตื่นมาโหเป็นดวงเลยตอนแรกตกใจนึกว่าสิ่งลี้ลับ
เออ
แบบประมาณว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไหว้ก่อนหรือเปล่า เราไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาหัวปุ๊บอ้าวเล็บดำอีก
โอ้ อ่า
ก็เลยแบบอ๋อโอเค
อ๋อรู้เลย
ลืมสระผม
ไม่ไม่ใช่สิ่งลี้ลับ
เออใช่ไม่ใช่ลี้ลับ
แล้วทำไงกับหัว
ขอโทษด้วยนะครับยังไงก็ถ้าผมซักเองก็ได้
อืม
อ่าแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าที่นี่เขามีพนักงานที่บริการดีอยู่แล้ว
อยู่เป็น
บริการดีเขาบอกถ้าใครที่อยากมาเที่ยวนะครับผมที่จูปิเตอร์เทวีนะครับผมก็มาได้ที่เขาใหญ่นะครับแล้วบอกเลยว่าวิวสวยมาก
ใช่ จริง
จริง
ๆวิวสวยจริง
จริงมากสระว่ายน้ำใหญ่มาก
อ่ะ สระว่ายน้ำมีทั้งหมดสี่สระ
เออ
ซีซาโปรโมชั่นแบบว่ากาแฟยามบ่ายกาแฟยามเช้าให้ไปถ่ายรูปกับสระว่ายน้ำมีคอนเทนต์ให้ถ่ายมีมุมสวยๆเยอะแน่นอน
อืม
ใครมาที่นี่ก็คือคุ้ม
อ่า
อ่า
สวยไม่สวยดูกันในซีรีส์พวกเรารัก
ใช่
โอ้
ซึ่งวันนี้ดูก็คือนู่นตอนแปด
อ่าก็ดูดูเสร็จก็มามาเที่ยวกันได้
ใช่มาเปิดซีรีส์ดูได้เพราะทีวีใหญ่มาก
เออ
ไม่ทีวีไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียวนะ
ทำไมฮะ
เตียงด้วย
เออ
เตียงใหญ่จริงๆคือมันคือห้าฟุตห้าฟุตต่อกัน
ใช่
เนี่ยวันนี้เราจะนอนกันที่นี่ก่อนที่จูปิเตอร์ทีวีนะครับผมแล้วพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรกัน
ใช่
ที่ไหนอย่างไร
เอาแล้ว
เจอกันนะครับผมพรุ่งนี้
แล้วเดี๋ยวพวกเราขออนุญาตไปแบบว่า
สระผมให้สัก
สระผมสระผม
มันจะหลุดนะ
ไม่แล้วสระเลยสระเลย
เฮ้ย
สระเลยมา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราขอสระผมลาไปสระเลย
ไม่มีแชมพูหรอ
ไม่มีไม่มีสระเลยไม่มีสดๆเลยเออ
เอาเลย
สำหรับผลิตภัณฑ์นะฮะแชมพูที่อยากเข้า
เอออ่ะ
เออ
แชมพูที่รัก
เดี๋ยววันนี้เราจะไปด้วย
มึงจะสระด้วยอันนี้หรอ
ไม่
เฮ้ยอะไรนะ
เดี๋ยวเราจะลาไปด้วยการสระผมนะฮะก็เดี๋ยวโชว์ไปเลยว่ามันดีขนาดไหนวันนี้
อ่า เอ้ ย
ยังไงฮะ
หาเงิน
อ่ะไป
สั่งดิ
โอเค
ไปฮะ
เดี๋ยวนะเวลาสระผมอะเขามีช่วงเว้นน้ำนะ
จริงเหรอ อ๋อไป
ให้มึงสระ
พี่ปัน
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงมึงสระให้เสร็จด้วย
ไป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 ทุกคนไปเสร็จแล้วไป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 บายพี่เดินไป
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปบาย
เดี๋ยว
ไปแล้วไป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 
ทุกคน
โอไปโอไป
โอมาโอมาโอมา
ไป
เป็นจากหน้าที่
โอมา
บายโชคดีได้ไปไป
ฉันไม่ได้
Are you ready? We're not swag, swag, way around. People know you showing me you got it.
โอเคครับ Good morning ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จูปิเตอร์ทีวีอ่า ตอนเช้าหิวข้าวมากๆ แต่บรรยากาศคืออาหารคือน่ากินสุด
คือต้องบอกว่าที่นี่จูปิเตอร์นะครับมีอาหารให้สั่งเยอะมาก
ๆอืม
นะไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวานหรือว่าเป็น breakfast ใช่ไหมและนี่ก็เป็นแบบตัวอย่างเพราะว่าที่นี่เขามีเชฟด้วย
อืม อ่ามีเชฟ
อ่า
เบคอนเขาทำเอง
หิวยัง หิวยังลุยเลยไหม
ลุยเลย
ลุยเลยไหม
เออ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนเรากินอ่ะ เราถ่ายรูปกันสักรูปปะเออ เราเซลฟี่กันดีกว่าอ่าให้พี่เงินเซลฟี่ให้หน่อย เอ๊ะทานถ่ายรูปเสร็จแล้วกินได้วู้กินเลยอ่ะ ลุย บลูชีสใช่ นี่แล้วก็ใส่บลูชีสจริงอะโวคาโดนี่ดีนะ มีประโยชน์ต่อต้านความแก่อ้าว นี่ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดไผ่เงินโชตินารามอ่ะ
โชตะ
โชตนารามนะครับผมเขตบางบางคอแหลม
ใช่ เนี่ยไม่รู้เลย
จังหวัดกรุงเทพมหานคร นี่ เอ ไอ เอ ไอ ปรับตา
อ๋อเอามุกกูไปเล่นเลย
เอ เอ ไอ ปรับตา
เอามุกกูไปเล่นเลยโอเค
เอออ่ะแล้ววันนี้พี่อู๋พาผมมาที่วัดทำไม
ยังไงฮะ เพราะว่าเนื่องจากตาซีรีส์เราใกล้ on แล้วรถ
อ่าซีรีส์รักไม่รู้ภาษา
ใช่ครับพี่ก็เลยพารถเนี่ยมาไหว้พระทำบุญแบบว่าสร้างบุญทำให้เส้นทางของเราเนี่ยไปได้ข้างหน้าอย่างลุล่วงไม่มีอะไรมาขวางกัน
สาธุ นี่เหมือนได้พรจากพระแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ วันนี้ก็ได้พรเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยกูเล่นขนาดนี้เราไม่ส่งแล้วมองอะไรอ่ะเมื่อกี้กูเล่นมุกมองไปไหนอ่ะไม่มีไม่มีเลย
เออเราเล่นเนอะ เฮ้ยอะไรไปไหนอะพี่ มองไปไหนอะ
เส้นทางของเราไง
อ๋อ เส้นทางของเรา
โอ้ตายเดี๋ยวกูเล่นใหม่เอาไหม
โอเคเลย ไม่ทันโทษที
หนึ่งวันนี้อ่ะพี่ก็เลยพาออฟโรดเนี่ยมาทำบุญ
เออ ครับ อ่า
นะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปพาทัวร์ทำบุญที่วัดเนี่ยเราต้องตอบให้ถูกก่อนว่าในตัวพี่เนี่ยตอนนี้มีอะไรพิเศษกว่าเดิมไหมปกติเนี่ย
ครับ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า
君の虜になってしま
เอ้ย
อ๋อกินเยอะขึ้น
กินเฮ้ย
ไม่จากเพิ่งตื่น
ไม่ใช่เพิ่งตื่นนอนเต็มอิ่ม
เพิ่งตื่น
นี่ไง เห็นแล้วกระเป๋า
เฮ้ย
Devi Smart Casual
เฮ้ย วันนี้อูโรส CLOSE FRIEND ขอนำเสนอกระเป๋า Devi Smart Casual กระเป๋าเท่สะพายข้างแบบ smart casual เท่แบบตะโกนน้ำหนักเบาเข้ากับทุกลุคใส่ของกระจุกกระจิกได้มีกระเป๋าถึงสามช่องช่องหลักมีซิปถึงสองตัวจะถนัดซ้ายถนัดขวาก็ใส่ได้เท่แบบ
เออ เออ
smart casual แบบเดวี่เลย
ใครฟังทัน ทางนี้ผมขอไม่ทันก่อนแล้วคนหนึ่ง แต่ว่าถ้าอยากรู้ ก็กลับไปจะได้รู้ว่ามันมีดียังไงบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ย แต่ที่พี่พูดมาเมื่อกี้อะ
ทำไม มันมีกี่สี
ผมไม่สน
มันมีกี่สี
รู้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงมัน
มันมีกี่สี
ผมจำได้แป๊บนึง มัน
บอกเขาไปวัดวัดวัด
ผมไม่สนเพราะว่ามันดีอยู่แล้ว
มันมีกี่สี
แต่ว่ามันเท่มากเลยเนี่ยมันมีทั้งหมด
มันไม่ไม่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนลุคมัน
เปลี่ยน
มันมีกี่ส
มันมีทั้งหีมดสามสี นี่ก็มีสีดำ สีเทา แล้วก็สี red pepper
ยังไม่สำรวมอีก
อ่า แต่ว่าถ้าผมอยากได้อะพี่อู๋ต้องทำยังไงครับ
ถ้าใครอยากได้นะรถทัก inbox เข้าไปที่เพจ Devi
อ๋อแล้วสวยแบบเนี้ยมีโปรโมชั่นไหมพี่
ออฟโรด วันนี้เพื่อแฟนๆ OUROAD CLOSE FRIEND เนี่ย
อ่ะยังไง
เดวี่เขาจัดให้นะฮะราคาพิเศษแปดร้อยเก้าสิบบาทและส่งฟรี้ทั่ว
โอ ประเทศทั่วประเทศส่งฟรีราคาแปดร้อยเก้าสิบบาท
ทั่ว ประเทศ
โหพี่สวยขนาดนี้ต้องไปสั่งแล้ว
เออ
เออโหพี่อูวันนี้เนี่ยพี่อูพาผมมาวัดใช่ป่ะแล้วผมก็ทายถูกด้วยว่าพี่อ่ะมีของพิเศษอะไรในตัว
อืม อืม
อ่ะทีเนี้ยผมขออย่างหนึ่งได้ป่ะ
อะไรอ่ะ
ผมขอพาเพื่อนมาด้วยได้ไหมอ่ะจะได้มาสร้างสีสันในอู๋โรดโค้ดเฟย์ อี พี นี้ไง
จริงปะเนี่ยใครเนี่ย
จริงเพื่อนจริงๆ
ใครอ่ะ
เฮ้ยไอ้แท็กไอ้แท็กวันนี้เร็ว
เอ้ย นี่งานการไม่ทำนี่มาวัดเหรอแล้วใครเฝ้าร้าน
ให้ให้เจโบกี้ไง
โอเคไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเอาไปเลยกระเป๋าคนละใบ
เออ ไม่
โอเคงั้นผมกลับแล้วได้กระเป๋าแล้ว
อ่า อ่าโอเค
อ๋อไม่มีใครห้ามเลยอ่ะ
เอ้ยอยู่ก่อนอยู่ก่อนอย่าเพิ่งไปอยู่ก่อนอยู่ก่อนโอเค
อ๋ออ๋ออย่าเพิ่งไป โทษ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  อย่าเพิ่งไปนะไหว้พระก่อน
อ่ะให้พี่อูพาเลยดีกว่า
โอเคฮะเดี๋ยวพี่จะพาไปไหว้พระเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีที่ไหว้ที่แบบหลักๆเลยมีสามองค์นะฮะก็อย่างแรกนะก็คือพระแม่รัศมีพระพิฆเนศแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ
อ่าครับผม ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นที่วัดไผ่เงินโชตนารามเนี่ยใครอยากมาไหว้ตามพวกเราก็มากันได้
ครับ
คือง่ายๆเลยอยู่ที่บางคอแหลมนะกรุงเทพมหานคร
เอ ไอ ทำงานด้วยนะ
<laughs> เขามี เอ ไอ เดี๋ยวนี้เขามีเอไอ
อ๋อโอเค
เออ
โอเคอ่ะไปงั้นเราไปไหว้พระกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปไหว้พระนะครับเราก็ต้องไป เบิกดอกไม้ก่อนนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเบิก ใช้คำว่า
ไป ทำบุญ
ใช้คำว่า
ไปอะไร
เพราะว่า
เขาว่าอะไร
ซื้อดอกไม้มาถวาย ซื้อมาเพื่อบูชา
อ่า
ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีความหมายไม่เหมือนกันด้วย
ครับอ่ะไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยเดี๋ยวต้อง moonwalk ไป
Are you ready?
อันนี้เราก็ได้ของไหว้กันมาแล้วเรียบร้อย
ไปที่ ใช่ของสักการะนะครับก็ของผมก็จะมีนี่ตะกร้าเป็นชุดนะเป็นชุดเซตดอกบัวแล้วก็มี
ครับ
ข้าวสาร
อ่า
ข้าวสารหลายสีแล้วก็มีนมแล้วก็มีขนมสีชมพูแล้วก็มีน้ำผึ้ง
อ่า อ่าแล้วก็
อันนี้อันนี้ว่าของพระพิฆเนศเป็น
อันนี้เป็นของพระพิฆเนศเป็นผลไม้อ่านี่ของผมก็เหมือนกันก็จริงๆของพวกเราทั้งสามคนเหมือนกันก็คือเราไปไหว้พระแม่ลักษมีก่อนแล้วก็พระพิฆเนศซึ่งของผมก็นี่จะเป็นดอกดอกอะไร
ผลไม้ ใช่ ใช่ครับ
ว่า
ดอกบัวดอกบัวสีชมพูนะฮะแล้วก็นี่สำหรับไหว้พระพิฆเนศนะผลไม้ครับ
บัว
ครับของผมก็เป็นผลไม้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีขนมลาดูขนมลาดูแล้วก็นี่ของ
เออ เออ เฮ้ยขนมลาดู
พระแม่ลักษมีเป็น
โอ้โห
เป็นพวงมาลัยครับ
จัดใหญ่ เป็น
เล่นใหญ่ปะ
ชิ้นใหญ่
นี่ชุดใหญ่มาก
เล่นใหญ่
มันเพื่อเพื่อความสิริมงคล
ชุดใหญ่มาก เพื่อความสิริมงคล
แน่นอน
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go
Are you ready?
เราสักการะเสร็จแล้วนะครับผมด้านบนเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่าง
ใช่ อ่า
ไปสักการะท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
แล้วก็พระราหู
ครับผมก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ได้มาสักการะบูชานะครับผมแล้วก็รู้สึกว่า มันมัน fulfill ข้างในมากๆเออเออมันพูดไม่ถูก
อ่าเขาจะบอกว่าการเข้าวัดเนี่ยเขาเรียกว่าวัดเนี่ยเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจมันเลยทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเราสบายใจมากขึ้น
อืม
ต่อไปก็คงเรื่องอย่างที่เรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้
อืม
ก็ถือว่าเราได้ขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดูแลเราแล้วในส่วนนี้ส่วนสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือสิ่งที่เราทำมาตลอด
อ่า อืม
ก็ขอให้ข้างหน้าเนี่ยมันรู้เรื่องมันเลยรู้สึกว่าทำให้เราสบายใจมากขึ้น
อ่า
Are you ready?
อ่าก็สบายอกสบายใจกันไปแล้วใช่ไหมสบายใจขึ้นไหม
อ่าครับผม อิ่มอกอิ่มใจมากๆสบายใจด้วยอืม
เออนานๆทีนะครับจะได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พึ่งทางจิตใจของพวกเรานะครับส่วนใครนะครับที่อยากมาสักการะนะครับพระแม่รัศมี
อืม
พระพิฆเนศหรือว่าท้าวเวสสุวรรณพระราหูนะมีมีมีองค์พระประธานด้วยนะหรือว่าใครอยากจะมาที่นี่นะครับก็คือวัดไผ่เงินโชตนารามนะครับผมมาได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยซึ่งวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
อืม ครับ ครับ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยครับ
โอ้โหเปิดทุกวันเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากมาแบบต้องการกำลังใจหรือว่าต้องการแบบพึ่งทางใจดีๆก็มาได้นะครับผม
ใช่ recap นิดนึงจริงๆที่นี่นะครับมีความเชื่อหลายอย่างมาก
อืม
อย่างตอนเมื่อกี้ที่เราไปสักการะพระแม่รัศมีก็มีให้ลูบมือด้วยให้ลูบมือลูบเท้านะครับผมลองดูนะเพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนกับทำให้เราสบายใจขึ้นมา
อ่า ครับ อืมใช่คือผมก็ขอให้ซีรีส์รักไม่รู้ภาษาเนี่ยแบบ ดังๆปังๆแล้วก็ขอให้อะไรนะแบบประสบความสำเร็จไปยิ่งๆขึ้นไปเลยนะครับอืม
จริงๆเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ขอพรเก่งเหมือนกันนะ
เออ
ลงไปนั่งแบบเราขอแบบนี่บอกเลยว่าพี่ขอพรไม่ธรรมดานะ
อืมยังไง
พี่บอกว่าขอแบบว่าให้พี่ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้เคราะห์ที่เข้ามาก็จงหาย
สาธุผมก็ขอพรเหมือนกันให้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
ทำอะไรกันเลย แต่พี่ไม่ได้ขอพรแค่นั้นนะ
อ่า ครับ
ขอพรให้คนที่ให้ความรักกับเรามาเนี่ย
อ่า
ก็ได้ความรักจากเราไปแล้วก็มีความสุขมากๆขึ้นด้วยซึ่งมันก็คือผลงานจากพวกเราเหมือนกัน
อืม อืม
ก็คือซีรีส์รักไม่รู้ภาษานั่นเอง
อ่ายังไงภูมิฝากถึงคนดูหน่อยความรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
เอ้ ย ลอยไปแล้ว
ตอนนี้แบบเบาจนลอยละ
อ่าบอลจะลอยเลยอิ่มอกอิ่มใจ
ครับก็ อยากจะฝากซีรีส์นะครับผมสุดท้ายนี้ก็พวกเราตั้งใจกันมากเนอะก็อยากให้แบบทุกคนดูแล้วก็ feedback พวกเราได้ชอบไม่ชอบอะไรอะครับ แต่ว่า ก็อย่างน้อยก็ไปดูหน่อย
อ่าขอขอให้
ผมตั้งใจมากนะ
support พวกเราใช่ไหมเออ
ใช่อยากให้ support พวกเรา
ครับผมฝาก support พวกเราด้วยนะครับ
ครับแต่ว่าก่อนจะไป
ครับ
สำหรับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณกระเป๋านะฮะเดวี่นะฮะที่ให้พวกเรามาสะพายเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะ
อ่ารุ่นอะไรนะ Smart Casual
รุ่น Smart Casual แบบพวกเราเนี่ยเราไปแบบ casual look แบบ casual จะห้อยยาวเท่ๆแบบนี้ก็ได้
นี่
หรือจะห้อยสั้นเป็นคาดอกแบบนี้จะสลับซ้ายกับขวาก็ได้หมดเลย
ใช่ อ่าที่สำคัญคือแบบแข็งแรงมากนะครับผมเท่ด้วยอีกต่างหากมีสามสีให้เลือกนะครับผมโปรโมชั่นบอกไปแล้วเฉพาะอู่รถ Close Friend เท่านั้นนะครับ
ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีทั่วประเทศเลย
ครับผมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับอู่รถ Close Friend อี พี ต่อไป
ครับออฟโรด
เราจะไปบุกน้ำลุยไฟที่ไหนหรือว่าเราจะไปแบบทำอะไรนะครับผมคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็รอติดตามพวกเรากันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับต้าห์อู๋ออฟโรดแล้วก็ One Connection ด้วยนะครับ
ตอนนี้เราไปก่อนครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้
บ๊ายบาย ไปไหน ไปไหนอะ ไปไปไหน
ไปไปไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนนะ
go
ปีปิดไปโน่นเลย
อ๋อปิดจะปิดโอ้
ไม่อันนี้เป็น behind the scene ได้ไง
อ่ะละเออได้
ที่เรากำลังแบบกระโดดอ่ะ ให้มันพูดไป เอ้ยชุดใส่ได้ปะ
เราเปลี่ยนชุดกันไหม
แล้วตัดภาพมาไปอยู่ตรงนั้น
เราเปลี่ยนชุดกันไหม
ตัดภาพมาแล้วแบบไปนั่งอยู่ในอ่าง
โอ้ มาเวแบบทำลายข้าวของแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เพราะว่าฉีดแค่หน้าผาก
เออ
ไม่นะน้ำหนัก
แล้วทำไมตรงนี้มันแปลกๆแล้ววะตรงนี้กับตรงนี้
ไม่ขึ้นหรอ
มันไม่ขึ้น
เฮ้ยมันสลายไปข้างเดียวเหรอ ดูคู่นี้
อ่า
ขอดูคู่นี้
ทำอะไรทำอะไร
ตื่นเต้นไง
ตะลึงอ่ะเอ้ยหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
วิ
ไอแซม example ตื่นเต้น
โอ้ยอันนี้มันเกินไป